บทที่ 11 ปิติ ขี่ ม้า ปิติขี่ม้า ปิติ เกาะ คอ ม้า ปิติเกาะคอม้า เขา งอ เข่า เวลา ขี่ เขางอเข่าเวลาขี่ มานี ดู ปิติ ขี่ ม้า มานีดูปิติขี่ม้า ม้า ตัว นี้ แก่ ม้าตัวนี้แก่ ปิติ ให้ ชื่อ ว่า เจ้าแก่ ปิติให้ชื่อว่าเจ้าแก่ โต ดู เจ้าแก่ โตดูเจ้าแก่ สีเทา ก็ ดู เจ้าแก่ สีเทาก็ดูเจ้าแก่ ปิติขี่ม้า ปิติเกาะคอม้า เขางอเข่าเวลาขี่ มานีดูปิติขี่ม้า ม้าตัวนี้แก่ ปิติให้ชื่อว่าเจ้าแก่ โตดูเจ้าแก่ สีเทาก็ดูเจ้าแก่ แบบฝึก 1 ฝึกอ่าน ให้อ่านว่า ตอ อิ ติ ปอ อิ ปิ ตอ อิ ติ ปิ ติ วอ อิ วิ ชอ อา ชา วิชา วออิวิ นออานา ทออีที วินาที มออะมะ ลออิลิ มะลิ บออิบิ ดออาดา บิดา ลออิลิ กอเอเก ลิเก กออะกะ ทออิทิ กะทิ กออะกะ ปออิปิ กะปิ รออิริ ทออำทำ ริทำ ปิติ วิชา วินาที มะลิ บิดา ลิเก กะทิ กะปิ ริทำ 2 ฝึกผัน ให้อ่านว่า กอเอาเกา เกาเอกเก่า เกาโทเก้า เกาเก่าเก้า กอแอแก แกเอกแก่ แกโทแก้ แกแก่แก้ ดอไอได ไดเอกได่ ไดโทได้ ไดได่ได้ บออาบา บาเอกบ่า บาโทบ้า บาบ่าบ้า อออ อเอกออโทอ้อ อ อ่ออ้อ จอเอาเจา เจาเอกเจ่า เจาโทเจ้า เจาเจ่าเจ้า ตอเอาเตา เตาเอกเต่า เตาโทเต้า เตาเต่าเต้า ปออูปู ปูเอกปู่ ปูโทปู้ ปูปู่ปู้ แก แก่ แก้ ได ได่ ด้าย บา บ่า บ้า อ อ่อ อ้อ เจา เจ่า เจ้า เตา เต่า เต้า ปู ปู่ ปู้ 3 ฝึกอ่านคำต่อไปนี้ ปู่ป้า ไปป่า ไก่แจ้ แก้ไอ ไก่อู บู้บี้ เป่าปี่ เก้าอี้ กี่ตัว ตัวต่ำ กำเดา เจ้าเก่า เต่าดำ ต่ำใต้ ปาเป้า เจ้าแก่ อ้อแอ้ โอ้เอ้ ป่าอ้อ บ่อโต โออา บ้าใบ้ ตะกั่ว ตัวต่อ ตาต้อ จ้ำจี้